ฮหลวัสดี่ะสวัสดีครับได้มัเบาๆไม่ได้ยินไม่ได้ยินหรอไม่ได้เลยหูดหิดมากเลยเป็นเมนปวดท้องแล้วก็โดนตัวนี้ทาอะไรไม่ได้ดังใจอย่างทาไมเป็นคนแบบนี้ดื้อมากเลยทําตัวไม่ดีแม่ไม่รักนะเข้าใจไหมอ่ะเขาเองแม่ถูกหัวขอโาวๆาวเาเรก็ไม่าไ่รักนะจริงอ่ะ เนทบ๊ายบายขอโทษนะมีฮันที่ไม่รับโทรศัพท์แล้วก็ไม่ตอบไลน์โอเคไปจ้าโชคคือจะบอกว่ากูนอนอยู่แล้วก็กูลงงานกับมึงทั้ทงสามวิชาเหมือนเดิมโอเคไปทั้งอ,อินโทรสอง in ตัวแล้วก็มาโคด้วยแล้วก็เดีย๋ยวนกแก้วอะอะไรนกแก้วมาขอมาไม่เกี่ยวอย่างอื่นเลยแล้วก็จะมีเพื่อนย้นายคณะมาคนหน,นึ่งนะเป็นแฟนเพื่อนกูชื่อกิ๊กกิ๊กกกิ๊เขาไงชื่อกิ๊กไอ้เนี่ยมึงน่าจะรู้จักไอ้กิ๊กนะเว้ยรู้จักปะกิ๊กเขาไงกิ๊กเพื่อนโก้ที่ขับออดีเออคนนั้นแหละอืม 没办法不没办法没办法不办法